สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันนี้จะรีวิวหนังสือพิมพ์ 4 ฉบับนะครับที่เป็นเขาเรียกว่า หนังสือพิมพ์สายอำนาจเก่านะฮะใช้ศัพท์ใหม่นิดนึง ใช้ศัพท์ใหม่นิดนึงสายอำนาจเก่า ถ้าเป็นศัพท์สมัยก่อนนะครับศัพท์สมัยก่อนเขาจะเรียกว่า หนังสือพิมพ์สาย Royalist สายอนุรักษ์นิยม สายสลิ่มอะไรอย่างเงี้ย สายสลิ่มสายกปปสสายพันธมิตรนะครับแต่ศัพท์ใหม่เขาเรียกว่าอำนาจเก่า อำนาจเก่า มีอยู่4ฉบับครับนะฉบับต้องขอบคุณ หอสมุดรัฐสภานะครับ ไล่เรียงจากความโหดความหนักนะความโหดความหนักนะครับ ความโหดความหนักเนี่ยนี้ถ้าในมุมที่ผมอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เกือบทุกวันนะครับ ผมให้เรียกว่า2ฉบับนี้ก่อนแล้วกันนะ2ฉบับนี้ เรียกว่าถ้าเป็นมวยนี่19เสมอในเสมอกันนะครับ เรียกว่า สูสีกันมากเลย แต่ถ้า คงเส้นคงวาต้องไทยโพสต์นะต้องไทยโพสต์ ก็มีไทยโพสต์นะมีแนวหน้านะครับ มี สยามรัฐแล้วก็มีผู้จัดการนะครับ ผู้จัดการนี่บางทีเขาก็เชียร์นะ เขาก็ไม่สุดโต่งมากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นการ์ตูนนี้จะหนักอยู่เหมือนกัน ถ้าสยามรัฐนี่ก็จะแหม ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังไปได้นะครับ แต่มาดูของหนักก่อนอ่ะเริ่มจากไทยโพสต์ก่อนเลยของหนัก ของหนักนะอ่ะ ไทยโพสต์ย้อนแย้งล้างบาง ไม่ใช่ย้อนแย้งล้าง112ดูสิผมจะไปเติมให้เขา ย้อนแย้งล้าง112โหนปีมงคล ช่วยแก๊งล้มเจ้า นายกรัฐมนตรีทักษิณไม่หนีนะครับ เศรษฐาไม่ขอคุยจุดยืนพรบ ดันพรบนิรโทษกรรมบอกพูดไปแล้วเผยอุ๊งอิ๊งยันพ่อสบายดีอันนี้ตรงกับแบงกอกโพสต์นะ เชื่อทักษิณไม่หนี112พร้อมสู้ ภูมิธรรมโยนเป็นเรื่องกรรมการบริหารเพื่อไทยสภาพิจารณา ย้ำรวม112หรือไม่ให้เป็นฉันทานุมัติที่เห็นตรงกันนะครับ อันนี้ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบ รัฐบาลนะ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับก็ ตรงนะถ้าดูจากนี้ตรงในนี้ตรงในส่วนของ นี่ครับ นี่ทักษิณไม่หนีนี่ จากบางกอกโพสต์นะครับก็ ไม่หนีอยู่แล้วนะครับทักษิณไม่หนีอยู่แล้ว จริงๆเป็นขาแรกด้วยนะ อันนี้แกยังเผามาเยอะนะ วิษณุชี้ช่องแก้ต่างคดีเศรษฐาครับ วิษณุประเดิมเข้าประชุมครม.นัดแรกยังไม่โชว์กึ๋นแน่ยังไม่โชว์กึ๋น หรือโชว์ของเนติบริกร ลั่นยอมลดเกียรติมาร่วมงานเพราะคิดว่าประเทศชาติต้องการช่วยแก้ไขปัญหา คุณวิษณุนี่เป็นนักบุญคนบาปนะครับในรายการ จะมาล้างมือในอ่างทองคำหรือเปล่าซึ่ง ผมก็จะเตรียม ที่จะ ทำเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่า แฟนรายการจะต้องชอบนะนี่ มีตั้งหัวเรื่องไว้แล้วครับ วิษณุ เครืองามนักบุญคนบาปลงเรือแปะล้างมืออ่างทองคำช่วยรัฐบาลเพื่อไทย หลังเคยร่วมให้พลเอกประยุทธ์ใช้ม.44 แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 272 โหวตนายกรัฐมนตรีเพราะตัวเอง เป็นคนไปเชิญ มีชัยฤชุพันธ์มาร่าง <laughs> นี่ครับเตรียมข้อมูลเตรียมเอกสารไว้ให้แฟนรายการละ เดี๋ยวคอยติดตามชมได้นะครับ เขาเป็นนักบุญคนบาปจะล้างมือในอ่างทองคำหรือเปล่า หน้าในนะครับนี่ หน้าในนี่เลย ทำไมต้องวิษณุ เครืองามนี่ครับแฟนรายการ นี่อันนี้สนุก สิทธิ์ไม่ล้างครูสิทธิ์ไม่ล้างครู สิทธิ์ไม่ล้างครูอันนี้คุณสมชายแสวงการสวนี่เป็น ถือว่าเป็นสว40ที่ไปยื่นถอดถอนนายกเศรษฐานะ นี่ที่ตั้งพิชิตชื่นบานสิทธิ์ไม่ล้างครู ว่าไง ช่วงนี้ชื่อสมชายแสวงการกลับมาอยู่ในหน้าสื่ออีกครั้ง เพราะกำลังทำหน้าที่ตรวจสอบความไม่ชอบมาพากลของ การเลือกสวนะการเลือกสวนะครับผลงานล่าสุด เพิ่งแฉโพยดักคอ149เสียงรายชื่อของ ผู้สมัคร ที่จะเข้ารอบแสดงว่ามีการหัวกันจริงแถมยกตัวอย่างเคสที่จังหวัด นครศรีธรรมราชซึ่งผู้สมัครรายดังกล่าวยอมรับว่าผู้นำท้องถิ่นจ้างมา ลงสมัครในราคา 2,500 บาท ส.สมชายหยิบกรณีนี้มาบี้กกต.ให้ทำงานอย่างเคร่งครัดขอให้สื่อมวลชนช่วยคุยแคะแกะเกาตาม ต่อเพราะมั่นใจว่าถ้าเกาะติดเรื่องนี้จะตามตัวการว่าใครอยู่เบื้องหลังนะครับ เรียกกันว่าการทำหน้าที่ของเอสมชาย เข้มข้นระดับจะเป็นพักๆจนเพื่อนสวแอบแซะว่า เป็นพวกอยากอยู่ยาว จ้องจะล้มการเลือกตั้งสวให้ได้สวโตจี้ชี้แจงแบบสไตล์หล่อๆ ว่าการตรวจสอบที่ทำให้ มีการเลือกสว เป็นไปอย่างถูกต้อง และไม่ล้มแต่ถ้าปล่อยไปก็จะเป็นการเลือกไปถึงขั้นสุดท้ายของระดับประเทศไม่ทราบว่าใครได้ประโยชน์เพราะความผิดจะสำเร็จไปเรื่อยๆและผู้มี ร่วมกระทำผิดกว่า 20,000 คน แหมของแบบนี้ไม่ต้องแก้ตัวให้เสียเวลาเพราะในอนาคตอันใกล้ความจริงก็จะปรากฏเองว่าใครคิดอะไรอย่างไร กระจอกข่าว ถาม ถึงอนาคตสวชุดนี้จะ ได้เกิดหรือไม่หรือมีผู้ยื่นร้องทำแท้งเพราะกติกาสุดอลเวง สมชายบอกก็ไม่รู้สิเห็นกกต.ประกาศรับรองให้อยู่เพราะตัวเองเป็นคนร่างมากับมือครับ นะตัวเองเป็นคนร่างเป็นคนให้ผ่านมากับมือ ตบท้ายเจ้าตัวพูดว่าประกาศเมื่อไหร่พี่ไม่เกี่ยวเราจะไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนี่ ซึ่งคนในวงสนทนาขณะนั้นก็เสริมว่าใช่ๆพี่เป็นด็อกเตอร์แล้ว สอนหนังสือได้นะ สอนหนังสือได้เป็นด็อกเตอร์แล้วนะครับ ซึ่งก็มีข่าวออกมานะว่าแกไม่รู้ไปคัดลอก ดุษฎีนิพนธ์หรือปริญญานิพนธ์ใครซึ่งเป็นข่าวอยู่นะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ต้องไปถ้าแกฟ้องก็ต้องไปพิสูจน์กันนะ นอกจากนี้ยังถามสวสมชายถึงกรณีที่นายก แต่งตั้ง อาจารย์วิษณุ เครืองามให้เป็นที่ปรึกษา ด้านกฎหมายให้ ช่วยคดีนายกแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเพราะเขา วงเล็บสมชายสวสมชายคือ1ใน40ผู้ที่ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ กระจอกข่าวถามว่าเตรียมไปสู้กับอาจารย์วิษณุแล้วหรือยัง เจ้าตัวรีบตอบทันควันผมเป็นลูกศิษย์โอ้โห ไม่ล้างครูครับแหมเรียกว่ายอมกันเลยนะเรียกว่ายอมกันเลยงานนี้ ทำเอากระจอกข่าวที่ เกาะกลุ่มฟังสงสัยไปเป็นลูกศิษย์ครูลูกศิษย์อะไรยังไงตอนไหน สมชายเปิดเผยสั้นๆอาจารย์วิษณุท่านเป็นประธานวิชาการ สมัยตนเรียนกฎหมายมหาชนเอาเป็นว่าช่วงใกล้หมดวาระ แบบนี้สวสมชาย top form จริงๆครับ <laughs> เข้มข้นสนุกเลย เข้มข้นสนุกนะครับไทยโพสต์ แล้วก็ คุณสุทธิชัยหยุ่นก็เขียนอยู่ในนี้ด้วยนะครับ คุณสุทธิชัย กาแฟดำ กาแฟดำ คนไทยต้องกังวลเมื่อเศรษฐกิจยังโตต่ำกว่าก่อนโควิดครับ นี่ครับคุณสุทธิชัยก็เป็นสื่อมวลชนตัวตึงนะ ตอนนี้จะเรียกว่ามาพ่วงแบบสายอำนาจเก่าได้หรือเปล่านะขอบคุณไทยโพสต์นะไทยโพสต์ที่1นะครับ เล่มที่2นะครับต้อง จัดไปที่แนวหน้านะแนวหน้า ขอบคุณแนวหน้านะครับแนวหน้าวันพุธที่5มิถุนายน 2567 วิษณุถกเลขาครม.เลขา นายกช่วยเศรษฐาสู้คดีเตรียมคำ ส่งคำร้องคำชี้แจงศาล7มิถุนายนปัดดิว นั่งกุนซือแลกเปลี่ยนไตฟรี นายกเคลียร์ใจพรรคเพื่อไทยวอนอย่าอยู่คนละชั่วให้ดูงานนะครับ แล้วก็ ติดคุกยกแผงนี่ติดคุกยกแผงสมชายเตือนหัวเลือกสว ด้านล่างตรงนี้งานวันแรก นะครับ วิษณุ เครืองามที่ปรึกษารองนายก โทษนะครับที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกที่ทำเนียบรัฐบาลว่ามาช่วยงานนายกสักระยะหนึ่งคงไม่ทำให้ตัวเองเกิดอันตรายอะไรไม่น่าเป็นผลเสียอะไรต่อประเทศชาติเพราะเป็นที่ปรึกษาธรรมดา ยืนยันทำให้นายก <coughs> มั่นใจในบางเรื่องครับสวสมชาย ติดคุกยกแผง สมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธาน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและ คุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาย้ำเตือนโพยกวนหัว เลือกสวมีรายชื่อระดับประเทศ149คนถ้าใครทำผิดจริงติดคุกยกแผง นายกเร่งผุดคาสิโนเนี่ยนะครับ โวแมวไม่หนีนี่ เศรษฐาอ้างคุยอุ๊งอิ๊งแล้วพร้อมขึ้นศาลต่อสู้คดี112ใช่ต้องสู้ดิ ต้องสู้ต้องสู้ ต้องสู้ครับ แล้ว เผลอๆได้ดร.วิษณุ เครืองามช่วยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า เรื่อง ของนายกทักษิณที่ถูกฟ้อง112เนี่ย มาจากการใช้ มาตรา44ครับ นี่ฮะ ซึ่งเป็นผลงานของดร.วิษณุ เครืองามอันนี้มติชนฉบับ วันที่3ถึง9เมษายน2558ครับ มาตรา44ซ้ำกระชับอำนาจนี่ มาจากตรงนี้เลยที่นายกทักษิณโดนนี่นะครับ เนี่ย แล้วก็จะถอดยศทักษิณเนี่ยครับ อันนี้คือข้อมูล1นาที32วินาทีนะครับที่เป็นคลิปที่ออกมา น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับ โอเคมาดูข้างในนะ อันนี้หนังสือพิมพ์สายอำนาจเก่าเขาก็จะจัดเต็มอยู่ละ โอ้โห อันนี้พวกเดียวกันนะต้องถือว่าเป็นพวกเดียวกัน แล้วเคยเขียนเชียร์ ขูดมาเขียนว่าด้วยวิษณุ เครืองาม โอ้โห ไม่รู้จะเขียนยังไงเลยนะเพราะว่าคนที่เคยอยู่ด้วยกัน อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วตอนนี้มาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง วันนี้มาดูที่คุณรุ่งเรืองปรีชากุลนี่แกจัดหนักจัดเต็มแบบไม่เกรงใจใครอยู่เลยนะครับ เอามาดูตรงท้ายๆเลยบรรทัดสุดท้ายแล้วกันเมื่อถูกผู้สื่อข่าวหญิงถามว่ายืนยันว่ามีช่องทางสู้คดีไหม นะครับในกรณีส่งศาลรัฐธรรมนูญนะคดีนายกเศรษฐานะ เจ้าของฉายานิติบุรกรและล่าสุด ปี 2565 นะครับบอกว่าได้ฉายามาจากสื่อมวลชนประจำทำเนียบว่าเป็นเครื่องจักร ซักล้าง <laughs> เครื่องจักรซักล้างกล่าวว่าผมจะยืนยันได้อย่างไรว่าแพ้แห่งและผมไม่เห็นรายละเอียดคำชี้แจงวันนี้คงได้ดู สำหรับกรณีนายเศรษฐา ทวีสินนี้หากเป็นนิยายกำลังภายใน ยุทธจักรบูริมน่าติดตามชมตรงที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ 9 คนซึ่งเปรียบเป็น9อรหันต์จะรับมืออันเป็นกระบวนท่าไม้ตายของจอมมาร เครื่องจักรซักล้างได้อย่างไร คือต้องยอมรับว่าดร.วิษณุ เครืองามนี่ เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะ แล้วก็ทำคลอด ตุลาการรัฐธรรมนูญ ด้วยนะคือมีส่วนด้วยล่ะ ต้องมีส่วนด้วยนะครับ หลายคน ทำงานร่วมกับแกมาก่อนแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 มาก่อนแล้ว ก็ไปเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนี่ฮะเข้มข้นมากเข้มข้นมาก อันนี้คุณจิตรกร บุษบานิรโทษเหมาเข่งคดี 112อ่ะ การ์ตูนบอกว่านิรโทษม.112 บิ๊กทินคิดว่าคงไม่เหมาเข่งเพราะเราเผาไทย เพราะพรรคเผาไทยเราเคยมีบทเรียนแล้ว อันนี้นิรโทษเหมาเข่งหลังผิดม.112 กับนิรโทษสุดซอยนะครับ มีบทเรียนแต่ไม่เคยจำ ผมว่าเท่าที่ผมดูนะเท่าที่ผมศึกษา ในมาตรา 112 ที่คุณทักษิณโดนอัยการสูงสุดฟ้องเนี่ย โอ้โหผมว่ายกฟ้อง 100% ครับ ยกฟ้อง 100% ผมได้รวบรวมหลักฐานอะไรไว้หลายอย่างนะแล้วก็ดูนะ ผมว่ายกฟ้องอ่ะ แล้วก็สู้คดีดีกว่ามันกว่า สู้ไปเลยดีแล้ว ดีแล้วยังบางทีคิดดีแล้วดีแล้วที่อัยการสั่งฟ้อง จะได้ลากอะไรออกมาแบบเยอะๆมากเลยนะครับจะได้ลากออกมาแบบเต็ม เป็นรายการดูนะถ้าลากออกมานะ ถ้าเราดูจาก สิ่งที่เราย้อนกลับไปแล้วก็มองนะครับ มันเป็นสารตั้งต้นนะอันนี้ก็คือผู้จัดการสุดสัปดาห์นะครับยื่น หลังจากที่นายกทักษิณไปพูดนะ บอกว่า Palace Cycle ก็คือกลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยประมาณนั้นนะ แล้วก็เล่มถัดมา เนี่ยถอดยศติดอะไรไม่ถอดนี่ก็คือฉบับ 6-12 มิถุนายน 2558 นะครับ ยังไม่จบนะ ยังไม่จบ ยังไม่จบนะครับ นี่ คือ ตรงนี้เป็นหลักฐานว่า มาตรา112เนี่ยเอาไว้ ยื่นให้มัดคอไว้ก่อนเนี่ย คือฟ้องอ่ะคือฟ้องดักคอไว้ก่อน เหมือนกับถอดถอนพาสปอร์ตอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็มีอย่างเงี้ยอันนี้แฟนรายการดูหลักฐานนะ เป็นรายงานพิเศษ ฉบับ20 ถึง 26 มิถุนาถอดยศช่างมันเปิดบ่อนดีกว่าเนี่ยครับ หมากกลแช่แข็งถอดยศทักษิณเนี่ยเห็นไหม ดันเรื่อง พันตำรวจโททักษิณให้สัมภาษณ์ หมิ่นสถาบัน รัฐบาลคสช.เพิกถอนพาสปอร์ต นี่ครับ อันนี้มันเป็น <laughs> หมากกลน่ะนะ มันเป็นหมากกลทางการเมือง วาทะเด็ดท่านจตุรนครับท่านจตุรนวาทะเด็ด วาทะเด็ด กกต.ควรเร่งสอบให้มีกระบวนการได้มาของสวบริสุทธิ์และโปร่งใส ไม่เกิดปัญหาบานปลายหรือผลกระทบต่อการเลือกสวที่ไม่เป็นไปตาม กำหนดเวลาหรือทำให้กระบวนการเลือกล่าช้ากว่าไทม์ไลน์ที่ประกาศไว้นายจตุรนต์ฉายแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับ อันนี้แนวหน้าข้างหน้าในก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็จะเป็นธุรกิจ จะเป็นส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ต้นๆ อ่ะ จากนั้นก็มาผู้จัดการหน่อยครับนี่ผู้จัดการก็ต้องเข้มข้นหน่อย เพราะว่าเป็นของคุณสนธิลิ้มทองกุล ซึ่งเคยล้มรัฐบาลทักษิณมาแล้วหนึ่งรอบใน พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เป็นสารตั้งต้นของ 19 กันยายน 2549 ครับ แต่ว่าก็เชียร์รัฐบาลเหมือนกันนะนี่ไงครม.ผ่านงบดิจิตอลก้อนแรก 122,000 ล้านนี่นะครับเคาะเปราะบางได้ก่อนนะฮะ วิษณุเริ่มงานวันแรกถกครม.ตรวจคำชี้แจงศาล นะครับ ไปหน้าในเลยหน้าในก็จะจัดหนักจัดเต็ม2อันนี้จัดหนักจัดเต็ม1 2เนี่ย อันนี้ก็เป็นการ์ตูนบัญชาคามิน ตาสัญญาจะกลับมาเลี้ยงหลาน พวกเราดูสิหายจ้อยเลย หลานๆเซ็งกันหมดนะ แถมมาชวนปู่วิษณุผมไปด้วย นะครับ ตาหายจ้อยเลย แล้วก็นิรโทษ ทักษิณม.112 พาพังทั้งขบวนหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมคิดว่าคงไม่ขนาดนั้นนะ มันคนละแบบกับ ของทางก้าวไกลนะครับคนละแบบกัน ของนายกทักษิณนี่เรียกว่าเบาหวิวไปเลยล่ะ เพื่อไทยร้าวฉานตั้งวิษณุข้ามหัวคนในสสกดดันเศรษฐาอันนี้ไม่จริงนะครับ อันนี้ไม่จริงนะแฟนรายการ อันนี้ไม่จริงเพราะว่า มีผู้ใหญ่ในพรรคการเมือง มีผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยนะครับ ท่านก็ ส่งข้อมูลมาให้ผมเดี๋ยวจะให้ดูยังไงดี ให้ดูยังไงดี เดี๋ยวให้ดูยังไงดี อันนี้ผู้ใหญ่ในระดับคีย์แมนพรรคเพื่อไทยนะ ปิดไว้ นี่นะฮะ จริงๆในพรรคเพื่อไทยสส เขาเฉยๆนะคะ เรามองไปข้างหน้า แก้ไขปัญหาปากท้อง ชาวบ้าน ได้โน่นค่ะนี่ ไม่มีอะไรนี่อันนี้จากสายตรงพรรคเพื่อไทยเลยครับ ไม่มี เนี่ยที่เห็นอย่างเงี้ยไม่มี นะครับบอกเพื่อไทยแล้วฉานตั้งวิษณุข้ามหัวคนในสสกดดันเมื่อวาน มีประชุมพรรคเพื่อไทย นะครับไม่มีครับ อันนี้บอกได้เลยไม่มี เพราะว่า เมื่อวานเห็นคุณนุ้งอิงก็ออกมา เนี่ยนี่ฮะมติชน ยอมให้รับวิษณุอิงลั่นกลางวง เพื่อไทยสยบไม่พอใจไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าผมคิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว ทุกคนรู้อยู่แล้ว แล้วก็ฐานเศรษฐกิจจับตาเอฟเฟกต์3คดีดัง ชี้ชะตาเศรษฐาทักษิณพิธา ผมคิดว่าหลายคนรู้อยู่แล้วว่าทำไมต้องให้ดร.วิษณุ เครืองามเข้ามานะครับ โอ้โห เพราะว่าแก อยู่เบื้องหลังทั้งหมดอะในรัฐบาลประยุทธ์9 ปีนี่แกดูหมดนะครับแกดูหมดทุกอย่าง ที่เป็นกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้น สู้ได้ทุกเม็ด และที่สำคัญเป็นคนตั้งศาลรัฐธรรมนูญด้วยเป็นคนผลักดันบางคนในนั้นน่ะไปอยู่ศาลรัฐธรรมนูญด้วย เป็นคนไปชวนคุณมีชัยฤชุพันธ์มาร่างรัฐธรรมนูญ60ด้วย นี่ครับแกจะล้างบาป ในอ่างทองคำนะครม.ผ่านงบดิจิตอลก้อนแรก 122,000 ล้าน เศรษฐาเงียบพรบนิรโทษมั่นใจทักษิณไม่หนีคดี นะครับ ผมเขาเรียกอะไรล้างบาปในอ่างทองคำใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องจดไว้หน่อยนะ ผมต้องจดไว้หน่อยบางทีลืมครับ เนี่ยผมเขียนไว้เห็นไหม วิษณุคือนักบุญคนบาปลงเรือแปะล้างมือในอ่างทองคำ ต้องเรียกอะไรเรียกล้างบาปดีไหม ล้างบาปไปเลยดีกว่านะแฟนรายการนะ ล้างบาปไม่ได้ล้างมือล้างบาปไปเลย นี่ ล้างบาปไปเลยครับเอาเข้มกันไปเลยนะ ล้างบาปไปเลย เพราะเท่าที่ดูแกก็ทำบาปมาเยอะถ้าจริงๆอ่ะ ถ้าเอาจริงแกทำบาปมาเยอะหรือว่าอาจจะจำเป็นที่ต้องทำหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะ แต่ว่าทุกวันนี้ที่ ประเทศวุ่นวายอยู่ทุกวันเนี่ยที่มีสว250มาป่วน มาถึงรัฐบาลเศรษฐาแล้วตัวแกต้องเข้ามาแก้เนี่ย ก็คือสิ่งที่แกทำไว้แหละ ก็คือสิ่งที่แกทำไว้ครับแฟนรายการ แต่พูดกันอย่างเป็นแฟกต์จริงๆนะ สยามรัฐครับนะสยามรัฐ อันนี้ก็จะ เบาๆซอฟๆนิดนึง เพราะว่าเจ้าของก็ร่วมอยู่ในรัฐบาลเศรษฐาก็คือคุณชัดเตาปูนนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติ เศรษฐามั่นใจทักษิณไม่หนีครับ วิษณุออกโรงปฏิเสธนั่งที่ปรึกษานายก แลกเปลี่ยนฟอกไตแหมระดับนายก ระดับคุณวิษณุนี่เขามีต้องมีเป็นร้อยอ่ะนะครับ เรื่องไตนี่ เปลี่ยนได้ ก็ ผมก็ให้ได้นะ ผมก็ยินดีให้นะถ้าดร.วิษณุ เครืองามจะมาช่วยนายกเศรษฐาและมาล้างบาปในอ่างทองคำ มาผลักดันให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยผมมีไตอยู่ผมแบ่งให้ได้ผมแบ่งให้ได้ ผมแบ่งให้ได้ เดี๋ยวจะ ไปเรียน คุณอาสุธรรมแสงปทุมหน่อย <laughs> ผมไม่รู้จักดร.วิษณุแต่ว่าถ้าดร.วิษณุ จะมาทำให้ ประเทศชาติประชาธิปไตยนะ ดีขึ้น ผมจะให้ไตของผมได้ นี่ครับผมยินดีเลย นี่ ลุกคาดก้าวไกล ผมยินดีเลยนะครับ แล้วก็ต้องช่วยนายกทักษิณด้วยนะผมยินดีเลยมาเอาของผมไป หนึ่งข้าง รอลุกคาดก้าวไกลนี่ครับ ยังไงก็ผมก็ไม่อยากให้พรรคก้าวไกลถูกยุบนะก็ขอให้ รอดนะครับขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ ใช้หลักนิติรัฐจริงๆอ่ะใช้หลักนิติรัฐจริงๆอ่ะไม่ต้องถูกอำนาจเก่า ไปกดดันเนี่ยนะครับผมว่าเชื่อว่าก็จะ ไม่ถูกยุบละ ก็ขอไม่ถูกยุบนะ คลังย้ำรายย่อยร่วมดิจิตอลวอลเล็ตถก เคาะ 1.2 แสนล้าน นะครับ 4 ฉบับทั้งหมดนะครับสยามรัฐผู้จัดการ แนวหน้า แล้วก็ไทยโพสต์นะครับ ขอบคุณหอสมุดรัฐสภาขอบคุณแฟนรายการทุกท่าน ที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์บันทึกไว้วันพุธที่ 5 มิถุนายน 2567 เที่ยง 37 นาทีผมชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ